สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่องสายล่า CG Channel ครับ วันนี้ก็เอาปืนกระบอกแรกครับมาโชว์หน่อย 8 มิลครับ บนวาล์วดับเพลิงครับ 8 มิลเก็บลมได้ 500 psi ครับ นี่ครับ พอได้อยู่ได้หากินครับ พอได้ลาบครับนก พันท้ายนี่ทำเองครับ PCP ครับ 8 มิล โอเคอยู่ครับ แต่มันก็ ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ครับ กำลังเก็บงบซื้อ MC ครับ ต้อง 3,000 ครับ ถึงจะสะใจครับ นี่ครับ ช่วงนี้ไม่ได้ล่าเลยครับ ฝนตกทั้งวันเลย ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ MC ทำข้อเมื่อไหร่ถ่ายให้ชมนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ